ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116 คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูล ที่แบ่งปัน มาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแอดมินมาโดยตลอดด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ วันที่ 16 มิถุนายน เราไปชมกัน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยเจ้านี้ผีเสื้อเทวดา ฝากมาแนวทางดับ10บน ฝากมา ดับหนึ่ง ฝากมาดับหนึ่ง อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับหนึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหนึ่ง ต่อมาครับ เจ้านี้แนวทาง10บนชน ฝากมาชน7878จับคู่76 86 96 77 87 97 78 88 98ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดา ฝากมาแนวทางดับ10บน1 3 1 3ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลต่อมาเลยเจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง คู่ล่าง60 70 80 61ตัวที่62 72 82 64 74 84 60 70 80 62 72 82 64 74 94ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาครับเจ้านี้ เด่นบนล่างฝากมา6คู่40 90 49 79 47 79 40 90 49 79 47 97 ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้หนุ่มราชเทวีและก็เกษตรนาย่า ฝากมาแนวทาง10ล่าง3ตัว6 7 8 6 7 8ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง2ตัว ฝากมา2 3และก็6 8 0จัดเข้าชุด2 6 2 8 2 0 3 6 3 8 3 0อดีตที่แล้วผ่าน27ก็ขอบคุณมากเจ้าของข้อมูล ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ดับรอสนอ ฝากมาดับ3ดับ5ดับ3ดับ5ฝากมาดับ3ตัวแต่เป็น2ตัว ชูน5ก็เหลือ2ตัว ต่อมาครับใบนี้เอ้ยเจ้านี้เนาะก็ฝากมา แนวทางล่าง3ตัว6 8 1 6 8 1ฝากมา3ตัว6 8 1อดีตที่แล้ว ก็803ก็ผ่าน0ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง2ตัว7 8 2 8 8 8 7 8 2 8 8 8ก็เป็นแนวทางชุด2ตัว อดีตที่แล้ว9009ก็ผ่านคู่ล่างนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา7 8 2 8 8 8ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้เนาะอดีตเก่าเนาะ นาคิโณนาคิโณดับสิบหน่วยบน1 สรุปแล้วผ่าน 272 สรุปแล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ครับตัวใดไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมาดับ4ดับ4ตัวเดียว ก็เป็นแนวทางดับ10หน่วยบนตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูล ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยต่อมาเลย ผีเสื้อเทวดา แนวทางดับล่างตัวเดียว ฝากมาดับศูนย์ ฝากมาดับศูนย์หนึ่งตัว ก็ขอบคุณมากเช่นกัน ยังไงก็ขอบคุณมากนะสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันมาโดยตลอดโดย ต่อมาครับเจ้านี้ก็ยังเป็นแนวทางของผีเสื้อเทวดา ฝากมาครับนะฝากมา ดับ10ล่างตัวเดียว ดับ10ล่างตัวเดียว ก็ฝากมาดับ3ฝากมาดับ3ฝากมาดับ3ตัวเดียว ต่อมาครับผีเสื้อเทวดาแนวทาง ครบล่าง6ตัว ฝากมา2 4 6 7 8 9 2 4 6 7 8 9ฝากมา6ตัวอดีตที่แล้วก็ หลุดไป1ตัวผ่านแค่ตัวเดียวเนาะอดีตที่แล้วเนาะ09ก็ผ่าน9ต่อมาเลยเจ้านี้รวมตัว2สุด2ใบนี้เนาะ ฝากมาคู่1 5 3 5 4 5 5 5 1 6 3 6 4 6 5 6 1 7 3 7 4 7 5 7 1 8 3 8 4 8 5 8ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา16ชุด แนวทาง2ตัวมาต่อกันเจ้านี้เลย แนวทางหน่วยบนชูนฝากมา2สูตรชูน3ชูน3ตัวเดียว ชูน3ตัวเดียวเนาะ อดีตที่แล้วก็ชูน2ตัวเดียว แนวทางใหม่นี่ก็ชูน3ตัวเดียวเป็นแนวทางหน่วยบนชูนต่อมาครับใบนี้ ฝากมาคู่ล่างเนาะ03 30 0770 3773 และก็ ฝากมา6คู่ ฝากมา6คู่ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันมา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม